โอ้ยตาแซ่บแต่แต่สีสันก็ตาแซ่บแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ตำบักหุ่ง
สวดสวด เอ้ยบาทนี่
พี่น้อง อุ้ยเป็นตาแซ่บคัก
บาทนี่เด้อบาทนี่เด้อ
เมนูเฮามื้อนี้เด้อพี่น้อง น้ำยาขนมจีน กินขนมจีนบ่มื้อนี้
อืม
เออ กินขนมจีนพี่น้องพากันนั่นมาเฮ็ดขนมจีนอยู่ หม้องเก่าเนี่ยล่ะ บรรยากาศงามๆหม้องเก่าเฮา
ชีหัวโนน
ชีหัวโนนใต้สะพาน ว่างๆก็ผู้ใดว่างก็มาเล่นได้เด้อพี่น้อง บรรยากาศดีแรง มาหาปลาก็ได้ ยายเอาไก่มาใส่น้ำโลดน่ะ
ใส่เลยบ่
เออ ไก่ต้มน้ำเลยพี่น้อง
จะเป่าคนมันเด้อ
ต้มให้มันเปื่อยๆ เราก็จะเตรียมเครื่อง มีตะไคร้ใบมะกรูดบ่ มีกระชายนำเนาะ
อืม
มีกระชายนำพี่น้อง เอาไปตำใส่กัน ตำบักหุ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ดอกอันนี้
อาหารหลัก
อาหารหลัก อาหารหลักเดะนี่ มันอยู่ในสายเลือดแล้ว
เอาใส่ตำบักหุ่งเนาะแต่กี้
เออ
เนาะ ตำบักหุ่งใส่ต้นกระเทียมแหม
แม่น
คือสิแซ่บ
อาทิตย์หน้าเราหามาได้เด้อมันมีบ่
คิดฮอดอั่นตำบักหุ่งอั่นใส่ต้นกระเทียม พากันเว้าคิดอยากซั้นเดะ คือสิแซ่บ
ใส่ ใบมันนี่แหมเนาะ
แม่น ใส่ใบกระเทียมแหมพี่น้อง เคยกินบ่ตำบักหุ่งใส่ใบกระเทียม แซ่บคักเดะ
หอม
นี่เราก็ตำเครื่องพี่น้อง กระชายนี่
ใส่ทีหลัง
ใส่ทีหลัง มันจั่งสิหอมหอมเนาะ
อืม
เราตำก่อนมันสิแบบน้ำมันนั่นมันสิระเหยออกก่อน
มันสิเหี่ยออก
อ๋อยาถ่ายเอื่นไปข้างนอกเดี๋ยวเพิ่นทำอาหาร
นั่งโซ่ตัวเนี่ย
นี่พอต้มพอต้มมันเปื่อยได้ที่แล้วเราก็เอาออกซะก่อนเนาะพี่น้อง
เอามีหอดเนื้อมันนำบ่เธอซื้ออิหยังซี้น
เอาก็น่องสองน่องนี่สองสะโพกมันแหม
โอ้สะโพกซื้อสะโพกมานำ
เออ
ให้มันใหม่แน่ขัวแน่มันยังหอม
เออมันมีกลิ่นหอม
มันมีกลิ่นหอม
อืม แม่น
กลิ่นใหม่ๆจักหน่อย
โอ้ยตาแซ่บแต่แต่สีสันก็ตาแซ่บแล้ว กะทินี่ถ้าผู้ใดมักอันนั้น มันมันเออ
บ่ให้แตกมันบ่ให้แตกมันเอาซ้ำนี่
ผู้ใดมักมันมันนี่ให้คั่วกับเผ็ด คั่วกับพริกแกงเด้อพี่น้อง มันก็สิแตกมัน แต่ว่านี่คือ อั่น ไก่เรามันเป็นไก่พันธุ์อยู่แล้วนะพี่น้อง เพราะว่าบ่อยากให้มันมันหลายจั่งซี้นะ ก็เลยเอามาใส่
นี่ใส่เบิดบ่นี่
เอาใส่แบบนี้เลย
อันไหน
ๆมัน
ใส่เบิดโลด
มันลดไปหยัง
เต็มมาโลด
เออ ใส่เบิดเลย
เหลือมันก็ใช้อะไรไม่ได้หรอก
แม่นอยู่
จูไฟไปไฟมากระทะขวมพี่บ่แม่น
หน้ามันบ่อึดได้ว่าที่จะล้าง
สวด สวด
โอ้พี่น้อง
เอ้ยบาทนี่
บาทนี่เอาละเด้อบาทนี่
อู้ยเป็นตาแซ่บคัก
บาทนี่เด้อบาทนี่เด้อบาทนี่เด้อ
เอ้ยบาทแล้วบาทเลยเด้อบาท
ปานาบุญ
โอ้ยมาเด้อพี่น้อง
โอ้ยบ่ต้องใส่อีกแล้วล่ะครับติปานนี้โอ้ตายตายตาย
ปานาบุญทเวศปานาบุญที่ขอบคุณ
เออ ห่อข้าวต้มเลยบัดนี้
ไปเอิ้นคนมากินอีกเด้อครับติปาน
เออ ห่อข้าวต้มพร้อมเลย เอาละเด้อพี่น้องบัดนี้เถียงกันเรื่องย่อหม้อเลยบัดนี้
เอามาว่างอันนี้เอานี่
หม้อ หม้อย่านหม้อคว่ำ
อืมต้องเก็บมาอีกเลยทีนี้
เห็นไหมมันสุกเอาสุกเอา
พี่น้องเบิ่ง
มันก็บอกแล้ว
อุ้ยย่ายมันเข่าเครื่องแล้วตัวนี้มัน
สีสัน
พอแล้วล่ะถ้างั้นน่ะบ่ได้ใส่ดอก
สีสันน่ากินคัก
ตั้งใจกินเหรอวะ
นี่เด้อเด้อ
โอ้ พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ต้องดูข่าวอยู่
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องพู้นตำบักหุ่ง
ไปโยนลงน้ำ
เฮ้ยสาดลงในนี่ละหน่อย
มาเด้อกินข้าวนำกันกินข้าวปลา
มาเป็นเด้อผู้อันผู้ผู้มักอ้วนกินหลายกว่าหมู่
อืม
เออคือเอาหลายเทสันทีฉันเอาบอกให้เอาสองฉันเอาสองจับแหม่
เอาโลดนั่นล่ะ
บอกว่าบ่ให้เอาไปพื้น
ไม่ช่วยนะคะ ไม่ช่วยนะอู้ยปิ่งปลา
อืม
ไม่บ่
มันดิอืม
แซ่บ
อู้แต่แซ่บแท้
มามามาเธอมา
เอาไปข้างเฮียพุ่นอ่ะ
อันนี้กระปุ่นเธอ
มาทางนี้เลย
อืม
ไหน
ตัวไง